นิทานเรื่อง ปลาซิวกับสระน้ำหลังบ้าน กาลครั้งหนึ่ง ในสระน้ำหลังบ้านที่เงียบสงบ มีปลาซิวตัวน้อยชื่อว่าจิ๋วอาศัยอยู่ จิ๋วเป็นปลาที่ร่าเริง และชอบว่ายน้ำไปมา ท่ามกลางเหล่านกและแมลงที่แวะเวียนมาทักทาย สระน้ำแห่งนี้คือโลกทั้งใบที่แสนกว้างใหญ่สำหรับเขา วันนี้จิ๋วอยากออกไปสำรวจที่ไกลๆ เขาว่ายผ่านก้อนหินยักษ์สีเทาที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางน้ำ จิ๋วชอบว่ายวนรอบก้อนหินนั้น เพราะมันทำให้เขารู้สึกเหมือนเป็นนักสำรวจผู้ยิ่งใหญ่ที่กำลังพิชิตภูเขา ขณะที่กำลังว่ายน้ำอยู่นั้น จิ๋วก็ได้พบกับเพื่อนใหม่ตัวหนึ่ง ที่มีหัวกลมโตและมีหางยาวเฟื้อย เพื่อนใหม่คนนี้ชื่อว่าหางยาว หางยาวเป็นลูกอ๊อดที่ขี้อายแต่ใจดี ทั้งสองจ้องตากันด้วยความสงสัย ไปเล่นกันเถอะ จิ๋วชวน หางยาวตอบตกลงทันที ทั้งคู่พากันว่ายน้ำซิกแซกไปมาตามก้านบัวที่ยาวเหยียด พวกเขาเล่นซ่อนแอบกันอย่างสนุกสนานท่ามกลางป่าก้านบัวใต้น้ำ ทันใดนั้นท้องฟ้าเริ่มมืดลง และมีเสียงแปะ แปะ ดังขึ้นที่ผิวน้ำ วงกลมเล็กๆ กระจายตัวไปทั่วสระน้ำ จิ๋วแหงนมองขึ้นไปด้านบนด้วยความตื่นเต้น ฝนตกแล้ว เขาตะโกนบอกเพื่อน มาทางนี้เร็วจิ๋ว หางยาวเรียก ทั้งคู่รีบว่ายเข้าไปหลบอยู่ใต้ใบประหลัดบัวใบใหญ่ที่แผ่กว้างอยู่บนผิวน้ำ ใบหน้าใหญ่ของมันช่วยบังหยดฝนไม่ให้ตกลงมาใส่พวกเขาได้เป็นอย่างดี เมื่อฝนหยุดตก แสงแดดก็ส่องประกายอีกครั้ง จิ๋วว่ายขึ้นไปใกล้ผิวน้ำเพื่อดูหยดน้ำที่ค้างอยู่บนใบบัว เขาเห็นแมลงปอสีแดงตัวหนึ่งบินโฉบไปมาอยู่เหนือหัว ดูสวยงามเหมือนอัญมณีที่บินได้ หางยาวเรียกจิ๋วให้มาดูอะไรบางอย่าง ดูสิจิ๋ว ฉันมีขาเล็กๆ งอกออกมาแล้วนะ จิ๋วประหลาดใจมากที่เห็นเพื่อนรักเริ่มเปลี่ยนไป หางยาวดูภูมิใจกับขาคู่ใหม่ของเขามาก ทันใดนั้นมีเงาขนาดใหญ่พาดลงมาที่สระน้ำ เด็กชายตัวน้อยคนหนึ่งชะโงกหน้าลงมามองดูในน้ำ จิ๋วมองเห็นดวงตาโตๆของมนุษย์ยักษ์ผ่านผิวน้ำที่พลิ้วไหว สวัสดีเจ้ามนุษย์ยักษ์ จิ๋วนึกในใจโดยไม่เกรงกลัว สระน้ำหลังบ้านแห่งนี้อาจดูเล็กสำหรับคนอื่น แต่สำหรับจิ๋วและหางยาว มันคือบ้านที่เต็มไปด้วยการผจญภัยและมิตรภาพที่สวยงาม ทั้งสองว่ายน้ำเคียงข้างกันไปในน้ำที่ใสสะอาด พร้อมที่จะพบกับเรื่องราวใหม่ๆในวันพรุ่งนี้